เดี๋ยวเรามาดูต่อตัวนี้อาการเสียงบี้เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเหมือนเดิม
เพราะว่าหลอดแบบไส้นั้นมีสารปรอทซึ่งเป็นส่วนประกอบด้วยแม้จะมีไม่มากแต่ก็ไม่ควรจะทิ้งรวมกับขยะ
นะ เสียงบี้เนาะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูวัดไฟ เสียงบี้เปิดไปอยู่ก่อนมีเสียงแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ไฟ อ่าตรงนี้มีนะ ห้าร้อยโวลต์มี อาทุกตัวเนี่ยมีทุกตัวทุกจุดเลย ปกติ อ่าตัวนี้ ไฟเพลทมีเนี่ย อ๋อ ทุกขามีหมดเช็คหมดแล้วทั้งนี่ก็มีนี่ โอเคนะ จุดไซหลอดก็มีปกติอ่า ไฟลบ นี่ ตอนนี้อาการเสียงบี้ พวกนี้มันก็เหมือนกับทรานซิสเตอร์มันจะมีกระแสอยู่ กระแสลอดวัดตรงไหนวัดตรงนี้อ่าได้แล้วเอาตรงนี้ง่ายๆ ไม่มีเลยนะกระแสไม่ออก ทำไมมันไม่ออก นี่เราก็มาดู วัดไฟลบอันนี้สิ นี่ ไฟลบมันสี่สิบกว่า หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด ตรงนี้ อันนี้เขาจุดไซหลอดเป็น ดี ซี แถมฮัมบันนั้นป้อน ฝานี้ด้วยเป็นไฟลบด้วยแต่นี้เห็นไหมไฟ มันสี่สิบกว่าเลย อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ ปิดเครื่องก่อน แล้วทำให้มันเหลือสามสิบกว่า ผมลืมไปเมื่อกี้มีตีตรงนี้ตวง ช็อตอยู่ด้วย ดับ ออนเครื่องไว้สิ ออกซื้อนี่ออกแล้ว ดูสิ มีมาหรือยัง เริ่มมีมานิดๆแล้วนะ อ่า นะ บวกมา ปิดแป๊บนึง อ่า ไฟเนี่ยมันเยอะไป เรา อา สองตัวนี้มาทำให้ตรงนี้ปรับ ตรงนี้ผมทำให้ดูก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อย ถ้าต่อจากทีหลัง รอแป๊บหนึ่ง ตามสูตรรออิเล็กตรอนกระโดด อ่ะตอนนี้เอาจิ้มมาดูไฟ เมื่อกี้ไฟมันสี่สิบกว่า ยี่สิบห้าสามสิบเลย ลงมาเยอะนะ ตอนนี้ กระแสนี่ติได้หรือยัง โอเคมาแล้วเนาะ ศูนย์จุดสาม จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยเดี๋ยวรอจนกว่าร้อนไอ้อิเล็กตรอนกระโดดไปที่ขาเพลทเดี๋ยว มันจะหยุดมันจะหาย ช่วงนี้ก็น่าจะหายบี้แล้ว คราวนี้เราทำให้ยันมากยันนี่เลยก็ได้จะเสียงจะออกบึงลำโพงเลย เหมือนกระแสเกินก็เหมือนไดขยายเราทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด
ปรากฏการณ์ปะการังเปลี่ยนสีหรือ Coral Bleaching ซึ่งแปลว่าเผ่าพันธุ์ที่มีอายุกว่าล้านปีกำลังจะตายลง ปะการังเป็นสัตว์แต่มันดำรงชีวิตแบบและพึ่งพากับ
ตอนนี้ออกปกติแล้วนะเห็นไหม กระแสมีทุกอัน ทุกตัว วัดดูง่ายๆตัวไหนกระแสน้อยหลอดเสื่อมแล้ว ไม่ค่อยดี ตัวมากบางตัวน้อยกินได้ไม่เท่ากันนะ พอหลอด โอเค อันนี้ก็มีอะไรนะเดี๋ยวนี้ก็จะจัดการ ย้ายให้มันครับที่ตำแหน่งให้สวยๆส่วนสีเนี่ยมันฟิลเตอร์มามันค่าสูงไปมันเลยเยอะนี่สองตัวนี่หัวบวมแล้วตอดออกมาแล้ว นะ ส่วนปลั๊กไฟนี้อันเดิมนี้ไม่ได้มาแบบนี้ เขาต่ออีกอย่างหนึ่งผมถอดออกจัดให้ใหม่ อันนี้ก็จดไว้นานแล้ว ไป อาจจะต่อให้ต่อตามนี้เลยนี่ เดี๋ยวหลังล่างใครอยากได้ก็ไปศึกษา จดไปจุดจดไว้ มีหากินมานานแล้วเป็นสิบปีแล้ว โน้ตบุ๊ก อ่ะ อันนี้แปลว่าจบเรียบร้อย